ป๊าด พี่น้อง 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 ก่อนอื่นก่อนไกลสาวบึงกาฬสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ผู้สู่คน FC สาวบึงกาฬนำจ้า สาวบึงกาฬสิเอานี่มาให้เบิ่ง เบิ่ง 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 ผู้ใหญ่บ้านลาวโพสต์ ขนลุก ขนลุก ว่าซั่นว่า มากมากมาก ดีใจจังเลยครับ ว่าซั่น มี FC แหมพี่น้อง ทักไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นทักไป เพิ่นละว่า สวัสดีค่ะน้องบิ๊ก เมื่อวันก่อนหวยออก น้องมาเข้าฝันพี่พะนะ <laughs> พี่น้อง น้องมาเข้าฝันพี่ ฟังแปลกๆ บ่พี่น้อง ฟังแปลกๆ บ่ ลาวคือบ่ว่าพี่ฝันเห็นน้องก็บ่ว่าเด้เนาะ โอ้ย น้องมาเข้าฝันพี่ อันฟังเป็นแปลกๆ จังใดบัดหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าเอาฟังต่อไป น้องมาเข้าฝันพี่ให้ที่ดินน้องบิ๊ก 700 ตารางวา ว่าซั่น สามตัวตรงๆ เลยค่ะ 150,000 ว่าซั่น บ่รู้ว่าบาทหรือดอลลาร์หรือ US หรือเยนหรือหยังเนาะพี่น้อง เพิ่นเขียนว่าจั่งซี้ น้ำตาจิไหล มีเงินซื้อตั๋วกลับไปเยี่ยมบ้านแล้ว ไม่ต้องสงสัยนะ ว่าพี่เป็น FC ไหม ทั้งใจค่ะ พี่คนขอนแก่นพะนะ ป๊าด พี่น้อง สาวบึงกาฬมาสะออนนำเพิ่นแท้ จั่งใดค่อยมาฝันแม่นโพด ฝันแม่นโพดแท้ สามตัวตรงๆ ก็สิได้คักได้แน่อยู่เนาะ สามตัวตรงๆ ปานนั้น 150,000 นี่เงินซื้อหรือว่าเงินได้พี่น้อง สะออนนำเพิ่นเด้อ จั่งซี้ล่ะ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ มีแต่ได้กับได้เด้อ บ่แม่นว่าสาวบึงกาฬปากเป็นเว้าหวานเด้ มันอีหลีพี่น้อง ผู้ใดติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีแต่ได้กับได้ นี่ล่ะคือจั่งอันออกมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง พี่น้องได้ไปเบิ่งคลิปลงคลิปเรียว เบิ่งอันเพจ เบิ่งเฟซบ่ เป็นร้อยๆ ช่องเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พากันได้เงิน นั่งอยู่บ้านก็ได้เงินพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นน่ะ จะแม่นเพิ่นอันเฮ็ดคุณเฮ็ดบุญเฮ็ดประโยชน์ให้กับอัน FC ลาวคักซะ อีหลีเด้นี่ สาวบึงกาฬเว้าอีหลีพี่น้อง สาวบึงกาฬบ่ได้อวยบ่ได้หยัง ผู้ใดติดตามลาวน่ะ ไปอยู่ใกล้ลาวนั่น มีตั้งแต่ได้กับได้ ขนาดพี่คนนี้เบิ่งแหน่ ลาวเป็น FC ลาวติดตาม ลาวบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดเคิบ ลาวก็ยังได้เงินพู้นน่ะ ไปเข้าฮอดฝันเพิ่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจ้าก็โพดกะโพด มาแต่อยากหัวแท้ จั่งใดเจ้าค่อยได้ไปเข้าฝันเพิ่น เจ้าไปออกไปร้องไปรำไปขึ้นเวที ขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ซุมื้อซุเว็น เจ้ามีเวลาไสไปเข้าฝันเพิ่น มาบอกพี่แหน่เป็นหยัง พี่ก็เบิ่งซุมื้อ ติดตามซุมื้อ ยามใดพี่ก็บ่ได้หลับได้นอน งวดหน้ามาเข้าฝันพี่เด้อ ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าต้องบ่ลำเอียง เจ้าต้องไปหาทุกคนที่เป็น <laughs> เอฟซีเจ้าเด้อ ขอบอก เดี๋ยวพี่จะจองคิวเด้อ จองคิวก่อน จองคิวผู้ใหญ่บ้านรอบต่อไปนี่ วันที่ 16 กุมภานี่ เจ้าต้องมาเข้าฝันอันสาวบึงกาฬเด้ ผู้ใหญ่บ้าน สาวบึงกาฬกับเอฟซีตัวยงคือกัน โอ้ ดีเนาะพี่น้อง ติดตามผู้ใหญ่บ้านนี่แหม มีแต่ได้กับได้ เบิ่งนี่ งืดแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านไปเข้าฝันนี่ล่ะ <laughs> โอ้ย สาวบึงกาฬก็อยากหัว จั่งใดก็ว่าไปหาเข้าฝันเพิ่น เอ้า บ่เว้าหลายยายห่าง สิมาบอกว่าผู้ใดฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใดเป็นเอฟซีลาวนั่น มีแต่โชคกับโชคพี่น้อง เทิงม่วน เทิงได้เงินได้ทองเนาะจ้ะ บ่มีหยังดอก ส่ำนี้ล่ะ สาวบึงกาฬสิมาบอกว่า สาวบึงกาฬจองแล้วเด้อ คิววันที่ 16 กุมภานี่พี่น้อง ห้ามลัดคิวสาวบึงกาฬเด้อจ้า